สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับ ตักบาตรเทโวโรหณะครับพี่น้องเนาะ ออกพรรษา
ตักบาตรเทโวอีหยังแล่นจนเมื่อย
ครับ
โอ้ ค่ะท่านผู้ชม เฮียนอยู่ทง เพิ่นตักก่อนพู้น พากันแล่นขึ้นไปเฮียนเทิง ไปมาแล้ว
ครับผม
บัดนี้ ตักวัดป่าเนาะ
ครับ มาบุญนำกันได้ครับพี่น้อง
ค่ะ
เฮ็ดกันทุกหม่องแล้วเนาะครับผม ประเพณีไทย
ป๊าด แล่นค่ะ ค่ะท่านผู้ชม ตื่นแต่เช้าอยู่เด้
ค่ะ ออกพรรษา
พุ่นค่ะ บัดนี้ปู่วัดป่าที่บัดนี้
ป่าครับผม
แต่เช้าค่ะ โอ้ เมื่อยคักเด้อ แล่นนำปู่ค่ะท่านผู้ชม ตัวใดก็ฝันวางใดก่อน โอ้ เมื่อยหลาย
เห็นมอไซค์
ปู่ท่านได้มาดอก
โอ้ แต่ว่าอันเมื่อคืนฝันอยู่เด้ออันนั้น
นั่น
ผู้ชายมาบอกอันบ้านเลขที่ มาบอกที่อยู่
เออ
อัน 1261/5 ว่าซั่นเพิ่นว่า
1261/5
เออ นี่ล่ะ ข้อยอยู่อันหมู่บ้านนี่ล่ะ อำเภอไชยวานนี่ล่ะ
126 ติเฒ่า
126
บ้านเลขที่แม่ใหญ่ตัวนั้นน่ะ
ทับ 5 มีหนึ่งอีก
1261 สี่ตัวแม่
1
จำได้เท่านี้ล่ะ
261
ทับ 5
ทับ 5
แล้วก็มีขีดทับ 5 ข้อยอยู่หมู่บ้านนี่ล่ะ เป็นผู้ชายมาบอก
ฝันแม่นเด้อค่ะท่านผู้ชมนี่ ฝันแม่น บ่แพ้ลูก
126 นี่เป็นบ้าน อันบ้านเลขที่เขาใหญ่เลย
แม่น 1261/5
เออ
เดี๋ยวสิไปเขียนให้ค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าตอนนี้เมื่อยเมื่อย แม่เรียนละ
พี่เดี๋ยวบัดนี้
พี่นี่นั่งอยู่เฮียนเสย บักหลานเด้บัดนี้ ฝันว่าจั่งใดบอกพ่อ เสียเก่ามาเสียต้น
โดนแล้วครับ
ว่าจั่งใด
เห็นรถมอไซค์ ได้ขับรถมอไซค์
คันใด
เห็นคันแดงๆ เบมครับ
คันแดงๆ ไปพาแม่ไปเบิ่งดู พี่ที่เป็นผู้ขับ
นั่น
โอ้ พี่เป็นผู้ขับ ป๊าด แม่เมียหลาย พี่นั่งซื่อๆ อยู่ ฝันแม่ปองฝัน แม่น้องพี่ฝัน ฝันแม่นเด้อค่ะท่านผู้ชม นี่บ่ โอ้ ค่ะท่านผู้ชม ฝันว่าได้ขี่คันนี้ของแม่ปองแม่นบ่ 6389
เอาตรงนี้ก็ได้ครับ
โอ้ เอาได้หนึ่งก็ได้ แม่เอาหนึ่งก็ได้ค่ะท่านผู้ชม น้องพี่ฝัน สี่ใส่หนึ่งพุ่นแม่เฒ่า สี่ใส่หนึ่ง ป้ายทะเบียนมันหนึ่งแล้วก็มีกอไก่เห็นไหม นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม ฝันว่าได้ขี่ยังไงก็ล่ะ
ขี่แข่งกับหมู่
โอ้ ฝันว่าไปขี่แข่งกับหมู่
ครับ
แม่เฒ่าข้อยว่า 6389 เอาหนึ่งก็ได้ นั่น
เอาหนึ่งก็ได้
เอามันส่วนกับ
อันหนึ่งรวมกัน
เอาหนึ่งรวมนำกัน มันส่วนกับแม่นี่นะเฒ่า ส่วนกับแม่น้องพี่ 16 1261/5 โอ้ ค่ะท่านผู้ชม
ขี่คันนี้บ่ล่ะ
ขี่คันนี้ คันของแม่
ก็อย่าถิ่ม ก็อย่าถิ่ม 40 ครับผม ขี่รถ
เนาะ รถเนาะเฒ่า 40 ปะเฮา มาทางนี้บัดนี้
ไปวัดแล้วก็ไปสวนน้ำ
โอ้ ไปวัดแล้ว อยากไปสวนน้ำ สงสัยสิมีผู้เดียวว่างไป
บ่
เขาบอกดินี่ นั่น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  ว่าจังไดก็ปอง คนมาบอกเด้อ
ผู้ชายเพิ่นมาเขียนว่า เขียนที่อยู่ให้
โอ้
ว่าอยู่บ้านนี่ล่ะ อยู่อำเภอไชยวานนี่ล่ะ เออ ส่วนเพิ่นว่า ผู้ชาย เขียนใส่กระดาษให้
1261
ยังจำตัวเลขเพิ่นเขียนให้ได้อยู่ 1261/5 ว่าซั่น
แต่ว่ามันก็ติดหาเฮาซื้อเมื่อวานได้ปอง
เออ
ป้ายทะเบียนรถ ส้นต้นพร้าว
ผู้ชายเด้อ อย่าลืมว่าเป็นผู้ชาย
พากันซื้อหมดแล้วเมื่อวานนี่
4259
สามตัวก็ซื้อ
ต้นพร้าวก็ต้นหนึ่งนี่
นั่น เอฟซีว่าอยู่ใหญ่วานต้นพร้าวนั่นตีเป็นหนึ่ง
ก็ตำสองรอบ
บ่ ตำรอบเดียว อย่าตำหลาย
ครับ
195
อะไรมันหมดแล้ว
รถมีสี่ล้อ ตำหนึ่ง
เนี่ย ไปแล้วบานหางว่าว
14
หน่วยมันก็เป็นศูนย์ได้ค่ะ
เออเนาะ
เออ
เขามาเขียนที่อยู่ให้แม่น้องพี ให้ไปนำเขา ผู้บ่าว <laughs> อาจารย์สอให้แล้ว <laughs> ปู่มาแล้วค่ะท่านผู้ชม มาแต่วัดป่า ทีมงานสวยๆ โอ้ย ปลาทูออกมาก่อน มาเอาบุญนำกันเด้อค่ะท่านผู้ชม ตักบาตร ตักบาตรเทโวดีเนาะเฒ่า
ตักบาตรเทโวครับผม
ค่ะ
มีออกพรรษา
ออกพรรษา วันพระเจ้าเปิดโลก
โอ้ <laughs> บ่ต้องขนาดนั้นก็ได้ ปู่มาแล้วค่ะท่านผู้ชม เอาลืมขอพ่อใหญ่ ได้ตัวใดอะ
บ่มีจักตัวนะสิ
เอาคือเฝ้าย่าง
ฝัน บ่ฝันเลย
ฝันบ่
ท่านได้
ท่านได้ โอ้ เนี่ย แสดงว่าเพิ่นได้ เพิ่นเคยได้เนาะ นั่นเด้ 06 นั่นน่ะ อันน้ำแข็งเพิ่นนั่น จอดแท้แม่ งามอยู่ที่ป้ายทะเบียนรถน้ำแข็งเนาะ
เอาเลขผมได้มา 04 05 06
รถปู่ ปู่วัดป่าค่ะท่านผู้ชม ท่านได้ โอ้ย ยืนเจียง เมื่อคืนนี่ฝันแหม อันเอฟซีเพิ่นก็ให้กำลังใจดีดีค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ผู้ที่เพิ่นอยู่กับเฮาตลอดเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ
ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ
ค่ะ
ครับ
เพิ่นสอนพร้อม ผู้เพิ่นสอนเพิ่นก็สอนดีดีค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็ว่าบ่แม่นเอฟซีแท้ นำเชียร์เล็กๆ น้อยๆ บ่ต้องคิด กลายเป็นผู้ใหม่ไปเลยเพิ่นว่า บ้านนี้ฝันเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ฝันข่อยไปอาบน้ำ
อาบน้ำก็ถือว่าดี
ดีที่เฒ่า ตอนนั้นข่อยฝันว่าข่อยอาบน้ำ ฝันว่าอาบน้ำเย็น อาบน้ำอยู่เถียงนา คือแม่นอยู่หม่องใดนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
น้ำก็ไหลพัดลาดแต่หัวข่อยลงมาเลย เมื่อคืนนี่ ก็ว่า แต่ว่าก็อาบก็ได้ถอดอยู่เด้ อาบน้ำหมดเลยค่ะท่านผู้ชม เย็นสบายสวยๆ เลย บาดนี้ <laughs> แต่ว่ามื้อเช้าตื่นเนาะค่ะ ไปตักบาตรเนาะ โอ้ แล่นว่าซั่นนี่เนาะ เมื่อยค่ะ
ครับ ตักบาตร
เฮียนอยู่ท่ง ปู่ไหว้ก็ซั่นแล้ว ไปเฮ็ดเฮียนอยู่ไกลหลาย
ครับ
ค่ะ ตื่นแต่เช้าอยู่ค่ะท่านผู้ชม ฝันว่าได้อาบน้ำนี่ล่ะค่ะ แล้วก็เลขน้องปองเนาะ
ครับ
กับน้องพี่ แม่น้องพี่ก็คักเด้เฒ่า
แม่น้องพี่ก็ 1261/5 ตัดเลนเด้อครับ
ยังมาดักกันหนึ่ง ดักหนึ่งหน้า ดักหนึ่งหลังเนาะ
12 กับ 61 26 อยู่ตรงกลาง
อันเพิ่นว่ามีผู้ชายมาเขียนที่อยู่ให้
ครับ
ทับ 5 อีกเนาะเฒ่า
ทับ 5 อีกครับพี่น้อง
เดี๋ยวเก่ามาเชียร์สิเขียนให้เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ มื้อแลงค่อยเอาเลขนำเชียร์ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็เอาบุญมาฝากพี่น้อง FC
พี่น้อง FC สู่ผู้สู่คนเด้อครับผม
ค่ะ
ครับ ทุกพื้นที่ก็สิเฮ็ดกันตามประเพณีครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ทำบุญตักบาตรเทโวครับ ออกพรรษา
FC ว่าเก่ามาเชียร์คืออันหน้ายังจ่อยอยู่ เซาจ่อยไป
ก็ดีขึ้นแล้วครับผม ครับ
โอ้ย เพิ่นบ่จ่อยดอกค่ะท่านผู้ชม <laughs> แต่สิส้นพักกระตูเพิ่นยังอันนั้นเนาะ เอาค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็ไปเบิ่งตัวเลขน้องพี่พร้อมเนาะ
ครับผม
ค่ะ ของนำเชียร์ก็บ่รู้ว่าสิตีไปจังไดเนาะ เพราะว่าฝันว่าได้อาบน้ำ
ครับ
ค่ะ มานี่ มานี่แล้ว แล้ว แม่เอาบุญมาฝากเด้อ แม่เอาบุญมาฝากบักหล่ากับอีหล่าเด้อ ค่ะ ว่าจังได๋เฒ่า
นี่ ฝันว่าอาบน้ำ อาบน้ำที่ใสสะอาด เป็นความฝันอันเป็นมงคลแก่ตน ครับผมนี่แหละ ถ้าน้ำขุ่นน้ำหยังก็จะบ่ดี แต่ว่าฝันว่าน้ำใสเห็นบ่
เออ บัดนี้อาบแล้วก็มีแฮงพร้อมเด้เฒ่า แบบว่า
เย็นสบายเห็นบ่
เอา เว้าง่ายๆ คือเฮาอาบน้ำแบบเฮาฮ้อนมาจังซี้เนาะ
ครับ
มันก็ฮ้อน
เลขเสี่ยงโชคเด้อครับพี่น้อง
นั่นเห็นบ่ อยู่มือเจ้า
25 ทะเบียนรถเลยนี่
เฮาได้อยู่บ่เมื่อวานแหม
เฮาได้ 259
โอ้ เฮาได้ตัวหน้า
25 28 29 215 281 26 291
เอาเฒ่า ถ้าเป็น 281 291 แต่ว่า 281 มันก็โอเคอยู่เดะเฒ่า
งามอยู่เนาะ
แม่น หลักร้อยข่อยก็มีสองที่ว่าชนกันสามสำนักกันแหม
ครับ
8 ก็ของเจ้ากับแม่เพ็ญ 1 ก็ของพี่ประกาย อาจารย์พานทอง ผู้น่ะ
โอ้ เลขนี้สวย
มันครบเลยเด้เฒ่า
281 นี่แหละครับผม
ขอเขียนให้แหน่เด้อค่ะท่านผู้ชม ดีอยู่แม่นบ่เฒ่า
ดีดี
น้ำเย็นใสสะอาด โอ้ ค่ะท่านผู้ชม หล่นมาจากเทิงหัวหั่นแหม เป็นแบบคล้ายๆ ฝักบัว เย็นสบาย โอ้
ครับ
ดีอยู่เด้เนาะเฒ่าเนาะ
ดีครับผม ฝันดี
ค่ะ
เอา
แต่ว่าเอฟซีเพิ่นว่าแม่เฒ่า ข่อยหัวกะอ่านเจอ ขอบคุณเพิ่นเนาะ เพิ่นว่าติดตาม เพิ่นมักสองช่องนี่ ติดตามมาตั้งแต่เปิดช่องใหม่ๆ
ครับผม
เพิ่นว่ามีข้อเสียของช่องนี่ ไปแคร์คำเว้าของอัน
หมออา
หมอ
อารอ <laughs> ครับผม
บ่รู้
ครับ
หมออารออิหยัง
นั่นล่ะ
เออ หมออารอ
ครับผม
ข่อยแฮงปึก <laughs> ไปแคร์คำเว้าของคนอันนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวน้ำเชียร์สิปรับปรุงนะคะ เพิ่นว่าให้หัวคือจั่งเจ้าของเคยหัวนี่ <laughs> บางเทื่อก็อยากหัวอยู่เด้ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
คนเกลียดมีคนเดียว เพิ่นว่าคนรักมีเป็นแสนค่ะ เพิ่นก็บอกว่าให้หัวคือเก่า มื้อวานมันก็หัวบ่ออกแล้ว แถมยังมาเจอนี่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอา บ่เป็นหยังค่ะ ก็คือความฝันนี่แหละเนาะเฒ่า
ครับผม
เดี๋ยวสิเขียน
ฝันว่าอาบน้ำ
เฒ่าเพิ่นหังเก่งไว้เนาะ บ่ 8 กับ 2 จังซี้นะ หลักร้อย
ครับ 281
นี่มันป้ายทะเบียนรถเฮานี่ เห็นบ่ นี่ เดี๋ยวสิเขียนให้เด้อค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับผม
ค่ะ แม่นหยังล่ะค่ะท่านผู้ชม คืออากลากแท้
แยกเป็นสามส่วนสามสำนักเด้อครับผม
ค่ะ ความฝันเนาะ
ครับ
อันฝันว่าได้อาบน้ำ อันเก่ามาเชียร์ก็เปิดอันตำราฝันให้เบิ่งอยู่เนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ฝันข้างบนนี่เป็นของน้ำเชียร์ค่ะ ฝันว่าได้อาบน้ำ อันราดตั้งแต่หัวมาพุ้นล่ะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ ฝันแปลกเนาะ มื้อแรกเฮาก็แบบว่า ใจเฮาเนาะ อันคือพี่น้องเห็นนั่นล่ะ แล้วบัดนี้มาคืนมาฝัน ปัดเอาน้ำราดเย็น มันก็แปลกเด้เฒ่า
สะเดาะเคราะห์แล้ว
เนาะ
แม่น
แปลกเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ นี่ล่ะค่ะ ก็ตามตำราฝันเนาะ
ครับ
ก็มาเชียร์ไปขีด 281 ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ 281 นี่ล่ะค่ะ แล้วก็แม่น้องพีเด้อค่ะ อันนี้ก็คักเด้อค่ะท่านผู้ชม ฝันแม่น ฝันได้ 411 ตอนนั้นก็ออก บาดนี้ต่อจาก 411 แม่นออกอีหยังบุค่ะ ก็ได้น้องปอง หลานนำเชียร์นี่ ฝันแม่นค่ะ เพิ่นฝันว่ามีผู้ชายอยู่อำเภอไชยวานนี่ล่ะ มาเขียนที่อยู่ให้ ก็บ้านเลขที่ 1261
ครับ
ทับ 5 เก้ามาเชียร์เพิ่นก็เลยตัดให้ค่ะท่านผู้ชม นี่ล่ะค่ะ 12 12 พอบางพีว่าบ่มาทั้งบนทั้งล่าง บ่มานำกัน
แม่นครับผม ตัดไปได้เลย
ค่ะ ถ้าแฟนคลับที่ตามพ่อเนาะ
ครับ
เลขอันเพิ่นสิบอกว่าบ่มาตัวใดก็บ่คือบ่มาตัวนั้น
ครับ
ก็กลับพร้อมบ่มาเนาะ
แม่นครับผม
ค่ะ 12 16 11 26 61 ค่ะ บาดนี้มาน้องพีฝัน พระเอกน้อย
ครับ อันนี้ทะเบียนรถมอไซค์น้องพีนะครับ
แม่น
ครับ
ที่จริง 6381 เอา 1 นำพะนะค่ะ
ครับ
ส้นแม่เพิ่นเลย 16 ค่ะท่านผู้ชม 1661 เลขก็วินอยู่หม่องเดียวกันเด้เฒ่า 1661 ของเฮาก็มี 1 อีกเด้เฒ่า นำเชียร์ฝัน
ถ้าตัวนี้เป็น 6 นี่มันจะเป็นนั่นเลย 261 เลย นี่เป็น 9
โอ้ ตรงกับน้องปองเนาะ
ครับ
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม พี่น้องมักสำนักใดค่ะ มีแต่ผู้ฝันแม่นเด้อค่ะท่านผู้ชมนี่ เนาะ
ครับ
ที่ผ่านมาพี่น้องก็เห็นหมดแล้ว สามคนนี่ค่ะ อ๋อ สำหรับคลิปนี้ มื้อแลงพ้อกันใหม่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ